ครับ สวัสดีครับ ผมนักศึกษาปโทวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ วันนี้พามาชมแปลงนานะครับ ตอนนี้กำลังออกรวง ก็ออกได้ เกือบจะหมดแล้วครับ ประมาณ 80-90% แล้ว เหลือแต่ที่บริเวณลุ่มที่ยังมีบางส่วนที่ยังออกไม่หมด ก็วันนี้จะ พามาดูความสูงของต้นข้าวนะครับ พันธุ์กข31ว่าความสูง ของต้นข้าว โดยวิธีการทำแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยข้าวมีความสูงมาก แล้วก็ต้นก็ยังแข็งตั้งตรงอยู่ได้นะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีว่าตอนเกี่ยวเนี่ยข้าวจะล้มหรือเปล่าก็ครับ วันนี้ก็ให้แม่มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ให้ลงไปวัดความสูงข้าวในนาดูครับว่า ข้าวสูงแค่ไหนแม่ลงไปยืนในนาหน่อยฮะ แบกต้นข้าวเข้าไป แม่ผมก็สูงมา 150 155 นะครับผม นี่นะครับ ความสูงของต้นข้าวก็ถึงระดับคอแม่เลยทีเดียว นะครับผม ความสูงก็ น่าจะประมาณ เกือบ1.50 เมตรครับ1.40 เมตร 45ได้อยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณแม่มากขึ้นมาเลยฮะ ก็ต้องดูกันอีกทีตอนเกี่ยวนะครับ ว่าข้าวจะล้มหรือเปล่า กับเทคนิคการ แกล้งข้าวโดยวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ ไว้ติดตาม กันคลิปหน้าใหม่ สวัสดีครับกับผมนักศึกษาปโทมาธรรมดาชาวนาวันหยุด